This is Offroad Trophy.
สนับสนุนโดย Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด Collection Live Forward ให้ชีวิตไปอีกขั้น ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน พเบรกเบนดิก ออโต้วิกเอน
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ชอบรถที่มี character หรือว่ากลิ่นอายแนวสปอร์ตนะคะ โดยส่วนตัวมิไซก็ชอบแนวสปอร์ตมาก ๆ เหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมต้องมาที่บูธนี้เลยนะคะ บูธ Mazda นั่นเองค่ะ
เราก็ได้มีการเปิดตัวรถหลายรุ่นมากเลยนะครับ รุ่นที่อยู่ข้างหลังผมบนเวทีนี่คือรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Model Year สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยจุดเด่นของ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยคือรถ crossover เอส ยู วี ที่เป็นเจ้าของได้ง่ายด้วยราคาที่ราคาที่ย่อมเยานะครับ แล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานที่ดีกว่ารถในระดับเดียวกันนะครับ นอกจาก ซี เอ็กซ์ สาม Model Year สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ Mazda ยังเปิดตัวรถรุ่นฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของ Mazda ในปีนี้นะครับ ก็คือรุ่น Mazda สอง Mazda สาม แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ซึ่งเป็นรถหนึ่งรุ่น หนึ่งร้อย ปี Limited Edition นะครับ เป็นรถรุ่นพิเศษนะครับที่ Mazda ได้ตั้งใจที่จะออกแบบทำออกมานะครับ เพื่อฉลองในอายุ หนึ่งร้อย ปีของเรานะครับ หรือว่าถ้าในประเทศไทยเนี่ย Mazda ก็มีอายุครบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ จนถึงปีนี้นะครับ นอกจากตัวรถรุ่นร้อยปีรุ่น Limited Edition แล้วนะครับ เราก็ยังมีรุ่นอื่นๆนะครับ ที่เราเอาเข้ามาจัดแสดงนะครับ ก็คือตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ รถ crossover เอส ยู วี Family เอส ยู วี รุ่นใหญ่นะครับ ที่มีให้เลือก หกถึงเจ็ด ที่นั่งนะครับ แล้วก็ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี Mazda สอง และก็ Mazda สาม ซึ่งเป็นรถยนต์นั่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมในขณะนี้ครับ ในงานมหกรรมยานยนต์ปีนี้นะครับ Mazda ตั้งใจที่จะหยิบยื่นข้อเสนอที่ดีที่สุดแห่งปีนะครับ เป็นข้อเสนอด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการขยายเวลารับประกันคุณภาพนะครับ จาก สาม ปีเป็น ห้า ปี หรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ มีในเรื่องของฟรีค่าแรงนะครับ เป็นเวลา ห้า ปีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Mazda สอง เรายังมีเรื่องของ Mazda Care นะครับ เป็นแพ็กเกจฟรีค่าบำรุงรักษาตามระยะทางเป็นเวลา ห้า ปีนะครับ ก็อยากจะส่งมอบความสุขนะครับให้กับคนไทยและก็ลูกค้าทุกๆคนนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ แล้วก็อยากจะเอาข้อเสนอดีๆนะครับเป็นให้ลูกค้าทุกท่านพิจารณาในงานมหกรรมยานยนต์ปีนี้นะครับ เรียนเชิญที่บูธ Mazda ครับ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์แบบครอบครัวนะคะ หรือรถยนต์อเนกประสงค์เนี่ยมิสไซขอแนะนำ Mazda รุ่นนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นั่นเองนะคะ เพราะว่าเขานะคะมาพร้อมเทคโนโลยีแบบ Sky Active ค่ะ ออกแบบตามแนวคิดของ Kodo Design ค่ะ หรือว่า Soul of Motion ค่ะ จิตวิญญาณแห่งการเคลื่อนไหวอันสง่างามค่ะ เรียกได้ว่านะคะ การเคลื่อนไหวหรือว่าภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยมีความสง่างามมากๆเลยล่ะค่ะ และนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นรถยนต์รุ่นหล่อร้อยปีของทาง Mazda ค่ะ ที่เขาจัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษ เนื่องจากว่า Mazda เนี่ยครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนั่นเองค่ะ รถยนต์นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นค่ะ จะเรียกได้ว่ามีการตกแต่งแบบ Limited Edition เลยค่ะ นั่นก็คือตัวรถนะคะ จะเป็นสีขาวส่วนภายในนะคะ จะตกแต่งด้วยสีแดง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถยนต์รุ่น Mazda สอง ค่ะ ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ คือ Mazda รุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ นั่นเอง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ การตกแต่งเนี่ยก็สปอร์ตแล้วก็หรูหราเข้ากันมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่เห็นแวบๆเมื่อกี้ค่ะ มีซันรูฟด้วยนะคะ คุณผู้ชมสวยเก๋มากๆเลย และอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นตัวสุดท้ายของเขาค่ะ นั่นก็คือรถ Mazda สาม นะคะ Mazda สาม นะคะ เขาก็จะมีซันรูฟเหมือนกันค่ะ แล้วก็ภายในก็ตกแต่งด้วยสีแดงอีกเช่นเดียวกันนะคะ นี่ อ๋อ แล้วคอนโซลค่ะ ตกแต่งพิเศษมาก คือจะมีแซมด้วยสีขาวค่ะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ชอบรถแนวสปอร์ต แล้วก็แทรกด้วยความแซ่บด้วยสีแดงเนี่ย มิสแนะนำว่าต้องมาที่บูธ Mazda นี้ค่ะ และในช่วงหน้าพี่ต้นจะพาไปชมที่บูธอะไร เดี๋ยวเรากลับมาชมกันค่ะ
This is Offroad Trophy.